นิทานเรื่องทำดีได้ดี มดตัวหนึ่งกระหายน้ำ จึงเดินไปกินน้ำที่ลำธาร แต่พลัดตกลงไปในลำธาร ถูกน้ำพัดลอยออกไปจากฝั่ง ขณะนั้นนกเขาที่เกาะอยู่บนต้นไม้เหนือลำธาร เห็นจึงคาบกิ่งไม้ให้มดเกาะ มดจึงรอดตาย ขอบคุณนะจ๊ะนกเขาที่ช่วยชีวิตเราไว้ ไม่เป็นไรจ้ะ ต่อมา มีนายพรานเข้ามาล่านกเขาในป่า นายพรานเห็นนกเขาจึงเงื้อหน้าไม้จะยิงนกเขา มดเห็นนกเขาจะมีอันตราย จึงกัดที่ขานายพราน ทำให้นายพรานยิงพลาด นกเขาจึงบินหนีไปได้ อ้าว ไชโย ขอบใจนะจ๊ะมดจ๋า ข้อคิดจากนิทานที่ได้ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หมายถึง คนเราทำอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นตอบแทน มาอ่านทบทวนซ้ำนะคะ และนักเรียนสังเกตนะคะว่าคำที่ใช้สระอำจะขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะ มดตัวหนึ่งกระหายน้ำ จึงเดินไปกินน้ำที่ลำธาร แต่พลัดตกลงไปในลำธาร ถูกน้ำพัดลอยออกไปจากฝั่ง ขณะนั้นนกเขาที่เกาะอยู่บนต้นไม้เหนือลำธารเห็น จึงคาบกิ่งไม้ให้มดเกาะ มดจึงรอดตาย ต่อมามีนายพรานเข้ามาล่านกในป่า นายพรานเห็นนกเขาจึงเงื้อหน้าไม้จะยิงนกเขา มดเห็นนกเขาจะมีอันตราย จึงกัดที่ขานายพราน ทำให้นายพรานยิงพลาด นกเขาจึงบินหนีไปได้ นิทานจบแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจอ่านทบทวนซ้ำนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดเรื่องคำที่ใช้สระอำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ